สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากมีกลุ่มดาวพิเศษได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีเมษ กลุ่มดาวพิเศษที่ว่านี้ประกอบไปด้วย ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ และดาวพระพุธค่ะ ดาวทั้ง3ดวงนี้ถือเป็นกลุ่มดาวพิเศษนะคะ เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนใด ก็จะส่งผลดีต่อภพเรือนนั้นมายังเจ้าชะตา มายังเจ้าลัคนาค่ะ กลุ่มดาวพิเศษนี้มีความสัมพันธ์กันที่ดีอย่างมากนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวคู่มิตร เป็นคู่ดาวแห่งนักปราชญ์เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหา ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ส่งผลในเรื่องของเสน่ห์และการเงินการทองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล จะส่งผลในแง่มุมของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศค่ะ กลุ่มดาวพิเศษ3ดวงนี้เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษย่อมส่งอิทธิพลดีๆต่อแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะว่าคุณจะได้รับผลได้รับอิทธิพลจากกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีพฤษภนี้ก็ถือว่ามาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกุมในแง่ของความมั่นคงในแง่ของการได้ครอบครองหลักทรัพย์ชาวลัคนาราศีกุมคะก่อนหน้านี้ดาวพระพฤหัสบดีก็โคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษนับตั้งแต่ปี 2566 จนมาถึงช่วงเมษายนปี 2567 ถือว่าดาวพระพฤหัสบดีส่งคุณประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีกุมอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะในจังหวะนี้คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณคอยมาชี้แนะแนวทางให้โอกาสดีๆต่อตัวคุณหากชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัทเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็มีโอกาสนะคะที่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะหยิบยื่นโอกาสหรือโปรเจกต์สำคัญรวมไปถึงตำแหน่งใหญ่ๆให้กับคุณก็เป็นไปได้ค่ะ และความพิเศษหลังจากที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีนั่นก็คือมีกลุ่มดาวพิเศษได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะกลุ่มดาวพิเศษที่สมัยพูดถึงนี้นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธค่ะดาวทั้ง3ดวงได้โคจรมาเจอกันอยู่ในเรือนสหัชชะเริ่มต้นจากดาวพระอาทิตย์ก่อนนะคะดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนสหัชชะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนมาจนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมและดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนินี้ก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยชาวลัคนาราศีกุมก็ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการเดินทางการพบปะผู้คนการเข้าสังคมนะคะการติดต่อการเจรจาการประสานงานจะเป็นไปอย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นเมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษมาอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้คุณจะมี connection ที่ดีเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนดวงชะตาคุณจะเจอมิตรดีค่ะคุณจะมีกัลยาณมิตรที่คอยส่งเสริมผลักดันเวลาคุณเดือดร้อนหรือมีปัญหาใดๆก็ตามคุณจะมีกัลยาณมิตรเหล่านี้คอย support คอยอยู่เคียงข้างคอยชี้แนะแนวทางคอยชักนำสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณค่ะและไม่พอเท่านั้นในเรือนสหัชชะก็ยังมีดาวอีกหนึ่งดวงที่ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์นั่นก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกุมดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมคะจังหวะนี้การเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างการได้พบปะผู้คนการได้เรียนรู้สิ่งใหม่การได้ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปจะเป็นการสร้างโอกาสดีๆให้กับชาวลัคนาราศีกุม หลายๆคนหลายๆท่านอยากจะทำอะไรใหม่ๆแต่ยังไม่มีโอกาสได้ริเริ่มใช้จังหวะนี้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยนะคะเมื่อดาวพระศุกร์ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ตามหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลค่ะดาวคู่สมพลคือกำลังของดวงดาวเมื่อมาเจอกันจะต้องเท่ากับ 27 และดาวพระอาทิตย์คือกำลัง 6 ดาวพระศุกร์มีกำลัง 21 6 กับ 21 มาเจอกันก็เป็น 27 ตามหลักโหราศาสตร์เขาจึงเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพล เพราะฉะนั้นเมื่อดาวคู่สมพลมาเจอกันจะส่งผลดีอย่างมากในเรื่องของความมีชื่อเสียงความโด่งดังการเป็นที่รู้จักการเป็นที่ยอมรับของผู้คนคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือไปไหนมาไหนคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ทางไกลทางต่างประเทศทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งการพบปะการเจรจาการติดต่อการประชาสัมพันธ์ระยะนี้คุณจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีและจะเป็นช่วงที่คุณมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนั่นเองค่ะ ไม่พอเท่านั้นวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2567 ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีกุมได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษมาอยู่ในเรือนสหัชชะมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์มาร่วมกันกับดาวพระศุกร์เกิดเป็นกลุ่มดาวพิเศษขึ้นอย่างที่สมัยบอกไปพิเศษอย่างไรเพราะดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวคู่มิตรค่ะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำส่วนดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลดังนั้นการมาเจอกันของกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้ย่อมส่งผลเกื้อกูลดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดีนะคะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเนี่ยมาเจอกันดาวคู่นี้ถือว่าเป็นคู่นักปราชญ์เป็นคู่การแก้ปัญหาเป็นคู่ดาวแห่งวิชาการเพราะฉะนั้นเมื่อชาวลัคนาราศีกุมเจอปัญหามีเรื่องราวติดขัดหนักอกหนักใจใดดาวคู่นี้มาเจอกันแล้วคุณจะคลี่คลายปัญหาเหล่านั้นได้คุณจะมีไหวพริบมีสติปัญญาสามารถจัดการเรื่องราวเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีรับมือกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีและดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์มาเจอกันสองดาวนี้ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะแล้วก็ความหมายของคำว่าคู่ธาตุน้ำเนี่ยจะส่งผลทำให้การทำอะไรเนี่ยมันไหลลื่นถ้าเป็นเรื่องของการเงินการทองก็จะหมุนเงินได้คล่องนะคะมีเงินเข้ามีเงินออกมีความโฟลว์ในด้านการเงินการทองเกิดขึ้นถ้าเป็นในด้านเสน่ห์ก็จะเป็นเสน่ห์ทางคำพูดคำจาการเจรจาการมีวาทศิลป์การแสดงออกสีหน้าท่าทางของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นไปด้วยดีผู้คนจะชื่นชอบตัวคุณพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนี่เป็นคำกลอนที่ให้ความหมายนะคะของดาวคู่ธาตุน้ำคู่นี้ฟังจากคำกลอนแล้วดูเหมือนว่าจะให้ผลไปในเชิงของความรักความใคร่ความมีเสน่ห์นะคะดึงดูดเพศตรงข้ามนี่ก็ใช่มีส่วนเหมือนกันแต่ในด้านอื่นๆก็ให้ผลดีเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานผู้คนรอบข้างอยากจะทำงานร่วมกันกับคุณนะคะหัวหน้างานเห็นศักยภาพในตัวคุณการพูดการเจรจาของคุณจะสำเร็จ วาจาพารวยเลยนะในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะและยิ่งไปกว่านั้นชาวกุมคะดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณได้ทำการโคจรออกจากดาวพระพุธแล้วเพราะดาวพระพุธย้ายออกแล้วก่อนหน้านี้ดาวพระพุธกับดาวพระอังคารอยู่ร่วมกันพอ7พฤษภาคมดาวพระพุธย้ายออกมาทำให้ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกัมมะมีความโล่งโปร่งใจ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นปัญหาจากที่เคยแตกหักมีการปะทะรอยร้าวหรือมีความร้อนอกร้อนใจก็จะค่อยๆเบาบางลง นะคะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกุมในแง่ของการทำงาน การพบปะการพูดคุยการเจรจาการตัดสินใจเรื่องราวหลายๆเรื่องราวจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ตัดสินใจถูกคิดถูกทำถูกมีความแน่วแน่ในตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะและดาวพระเกตโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ด้วยในขณะนี้ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีเซนส์ดีมีลางสังหรณ์แม่นใครที่ต้องตัดสินใจงานใหญ่ๆแล้วคุณลังเลคุณโลเลไม่มั่นใจช่วงนี้ใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองได้เลยนะคะจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะแล้วเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์เนี่ยจะชักนำพาตัวคุณให้เลือกถูกให้ตัดสินใจถูกได้เช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ